นี่เป็นรุ่น Limited Edition Oh my god ในที่สุด ในที่สุดก็ได้จนได้ โอ้ย ดูก่อน โอ้ย Oh my god Nintendo มีแบบนี้เลย ดูซะก่อน นี่ เรามาแกะดูกันดีกว่า วันนี้เราจะมารีวิวเกม Nintendo นี่ในในกล่องเขาจะมีกระเป๋าใส่ตัว Nintendo ด้วยนะ เฮ้ย สุดยอดเลย เรามาแกะดูกันดีกว่า ต้องแกะระวังนะ พอมพอมพอม อืมก็มีอันนี้เป็น เป็นจอยใช่ไหม สองอัน สีแดง น้ำหนักกำลังดีเลย อันเนี้ยที่สำคัญเลย ต้องมีตัวนี้ ไม่มีก็เล่นไม่ได้ นี่ตัวเครื่องของมัน โอ้ยในที่สุด ในที่สุดเราก็ได้ ก็ นี่ชั้นต่อไปเป็นอะไร นี่ไง นี่ไงที่อยากได้ สุดยอด นี่แหละที่อยากได้ กระเป๋าใส่ <laughs> เขามีมาให้ด้วยนะ เราไม่ต้องซื้อค่ะ เราไม่ต้องซื้อ นี่ นี่ไง นี่ เท่มากเลยอะ ของบอกเลย อันนี้เป็นฟิล์มกันรอยต้องติดเอง นี่ไง นี่ไง อันนี้ที่เป็น ที่เขามีแถมมาให้ด้วย อันนี้ นี่ แบบนี้ใช่ไหม ปึ๊บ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 เนี่ย เออ แบบเนี้ย เฮ้ย มีอันนี้อีกอะ ลองใส่ดูเลย แบบนี้ ปึ๊บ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  นี่ เป็นไง น่ารักมาก สายต่อเข้ากับ ทีวี นี่เป็นอะแดปเตอร์ แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้ไม่มีอะไร ฟึบ เป็นไง ก็ต้องมีอันนี้นะครับ ชาร์จช่อง อุ้ย มันเท่มากเลย อยากบอกว่า เดี๋ยวทำให้ดูนะ นี่ด้านหลัง เออ อย่างนี้สิเนาะ เป็นแบบนี้ แล้วก็มันจะมีอันนี้ใช่ไหม